โอเค ทุกคนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม eFootball อีกเหมือนเดิม ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะรอบนี้มาเป็น Player of the Season ลีกสเปนนะลาลิก้านั่นแหละ ผมมีความรู้สึกว่าอาจจะไปไวนะ เพราะว่าผมแอบไปส่องค่าพลังมาแล้วมีแต่ตัวกลวกๆอ่ะ ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มที่ตัวแรกเลยดีกว่าครับ โอเคมาเปิดตัวแรกด้วยกุนโดกันเลยมา box to box ฟอร์ม standard ร้อยวันพันปีกุนโดกันนี่ไม่ unwavering เลยนะ speed ก็ไม่ดี แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นส่วนเน้นไปทางเกมรุกมากๆเลยเนี่ยกุนโดกันส่งดี finishing ดี แต่ว่ามันเป็น box to box อ่ะ ผมว่าถ้ากุนโดกันมาเป็น hole player นะ มันจะเป็นสุดโหดได้อยู่นะ แต่ว่าเนี่ยมันแต่น้อยมันก็มี double touch มี skill ส่งแหละ แต่ว่าแอปน่าจะไม่ครบนะ through passing ก็น่าจะมีแหละ กุนโดกันค่าพลังประมาณนี้ box to box เด่นไปทางเกมรุกเกมรับ ก็ได้แต่ว่ามันก็น้อยไปแหละ วิ่งไม่ได้ช้า stamina ดี ก็ผมให้เป็นใช้งานได้นะกุนโดกันอ่ะ โอ้ถ้ามาเป็น hole player นี่สุดโหดไปแล้วนะกุนโดกันอ่ะ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นอีโก้อาร์สปาร์ค่าพลังก็วิ่งไม่ได้ไวมาก dribbling ก็โอเค finishing ดี offensive awareness ดี goal poacher สูงประมาณนี้ค่าพลังประมาณนี้ความ unwavering มี Marseille Turn ด้วย มันคล้ายๆเลาตาโรมาติเนสเลยนะ แต่ก็แต่เอาจริงๆก็วิ่งช้าไปแหละ แต่ว่าเกมรุกก็ค่อนข้างโอเค แต่ไม่มี double touch goal poacher ฟอร์ม unwavering เอาจริงๆผมว่าประหยัดเงินร้อยทองนะ ไว้ซื้อเอ็มบัปเป้ร่าง standard ดีกว่า แต่ก็อย่าไม่ต้องเชื่อผมหรอก ลองเล่นกันดูนะ ถ้าใครเล่นเข้ามือก็ดีใจด้วย แต่สำหรับตัวนี้ผมให้เฉยๆนะอีโกอัตปาร์ไปเลย โอเค ตัวต่อไปก็เป็นดับบีเฟกีเฟกีเฟเกีย speed ก็ไม่ได้ไวขนาดแต่ก็โอเค acceleration ดี stamina น้อยมาก balance ดี เกมรุกก็ค่อนข้างโอเค เป็น hole player ยิงคม แต่ร่างนี้มันใส่ skill ไม่ได้นะ ผมว่าถ้ามันใส่ skill เป็นแบบว่า double touch อะไรพวกนี้Marseille Turn ไปเสริมมาอีกนะอืมแต่ว่านี่มันใส่ไม่ได้ไง การ์ดแบบเนี้ยแต่ก็ยังดีไง มันเป็น hole player stamina มันก็เลยไม่ได้เยอะขนาดนั้นแหละ เพราะนั้น dribbling ก็ดีส่งก็ได้ ยิงก็คม speed ก็พอมีสำหรับเฟกี ถึงจะไม่มี double touch แต่อย่างน้อยก็มี skill ส่ง skill ยิงผมให้ใช้งานได้นะ ไปแต่ผมให้กุนโดกันดีกว่าจริงๆเอากุนโดกันไปเล่น off style นะ ก็ยังโอเคกว่า โอเค ต่อไปก็เป็นอาวาโลกาเซีย ฟอร์ม standard speed ดี dribbling ดี ยิงก็ดี stamina ก็โอเค แต่ส่งไม่ดีขนาดนั้นเป็น prolific ไหนดู skill หน่อย โอ้มี skill แค่นี้จริงๆหรอ ค่าพลังดีมากเลยอะแต่ว่า skill ค่าพลังนี่คือแบบ prolific แบบว่า โอเคมากเลยนะ ความไวดี dribbling ดี ยิงก็ดี แต่ว่า skill มาแค่นี้เฉยๆนะตรงนี้ถ้า skill มันแบบครบเครื่องอะไรประทัด Marseille Turn แล้วเงี้ยก็สุดโหดแล้วล่ะ แต่ว่ามาอย่างนี้ก็เฉยๆนะ มาเฉยๆ นี่ดีนะ ค่าพลังมันดี ถ้าค่าพลังมันน้อยกว่านี้นะ ก็กลายเป็นสะสมแล้วอะโอเค ตัวต่อไปก็อินากิวิลเลียม พี่น้องตระกูลวิลเลียมฟอร์ม standard วิ่งดีมาก ดีมากเลยแหละ speed ความไว dribbling ดี finishing ก็โอเค เป็น prolific เหรอ เอาจริงผมว่าจับมาเล่นเป็นกองหน้า off style อ่ะ อาจจะเก่งอยู่นะ เพราะเนี่ย offensive awareness ตั้ง แปดสิบแปดแต่อาจจะไม่ค่อยคมก็เถอะ ส่วน skill มีแค่นี้เหรอ อืมไม่มี through passing ด้วย แต่ว่ามี long range curler มี flip flap first time shot แต่เป็นฟอร์ม standard เนี่ยถ้าจับมา off style มันก็ไม่คุ้มอ่ะ เป็นฟอร์ม standard ถ้าเป็นฟอร์ม unwavering ผมจะให้ใช้งานได้นะ แต่ว่ามาเป็นฟอร์มนี้แล้วก็ skill แค่นี้ ถึงค่าพลังมันก็จะโหดก็โหดก็เถอะนะ นี่ผมให้เฉยๆนะฮินากิวิลเลียมอ่ะ แต่ก็ไม่ต้องเชื่อผมหรอกนะ ไปลองเล่นกันเองดูก่อน โอเค ต่อไปโกก็เดวิดโซเลียโซเลียอาอะไรก็ว่าไป ฟอร์ม unwavering เป็นโก defense jump น้อยอีกแล้ว ค่าพลังก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นปะ จริงๆ กูตัวก็ยังเก่งกว่านะ low punch มี skill ออกบอลเอ้ย โอ้โห หลุดไป แต่ผมว่าค่า jump มันน้อยไปอะแต่ว่าเป็นฟอร์ม unwavering แล้วค่าพลังโกค่อนข้างโอเค เพราะว่าค่าพลังโกมันดี แล้วก็ค่ามันเป็นฟอร์ม unwavering แล้วมี skill ออกบอล ผมให้ใช้งานได้นะ จริงๆ ถ้าค่า jump สักเจ็ดสิบแปดแปดสิบเนี้ย ผมว่าจะให้สุดโหดนะ แต่ว่ามาอย่างนี้ก็ใช้งานได้นะ มาใช้งานได้ ผมให้ไม่อะไม่ดีกว่าเฟกีตัวที่สามนี่แหละ โอเค ต่อไปก็เป็นแอนโตนิโอเลโล speed ก็ช้าอยู่แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น physical contact แปดสิบห้า อาจจะน้อยไปหน่อย defense ไม่ถึง เก้าสิบ หมดแต่เป็น build up engagement ก็ก็เห็นผลอยู่นะเอาจริงนะ ส่วน skill เกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก skill เพิ่มไม่ได้หายไป สอง ฟอร์ม unwavering หรอ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้เฉยๆนะ ว่าค่าพลังก็ไม่ได้โหดนะ แล้วก็ skill ก็ยังขาดอยู่แต่ก็ หก skill จริงๆก็เล่นได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ครบไง จริงๆ ครบไว้ก็ดีกว่า ผมให้เฉยๆนะ เป็นตัวสุดท้ายของเฉยๆเลย โอเค ต่อไปก็เป็นรูเบนอัลคาเลอัลคาลาส speed ช้า defense ดี ออกเป็นกลางรับ น่าจะเป็นกลางรับ แล้วก็ ซี เอ็ม Destroyer สองตำแหน่งนี้ ซี เอ็ม ดี เอ็ม เอฟ ไม่ off style นะ ส่งดี dribbling ไม่ดี skill โอ้โห skill มันน้อยเกินไป แล้วก็เป็นฟอร์ม ไอ้นี่อีก standard Destroyer หรอ อืม ก็มันคล้ายๆดีแค่ไรนะ แต่ว่า skill มีแค่นี้จริงๆเหรอ ผมว่าอาจจะมี skill มากกว่านี้นะ แต่แอปมันก็คง bug แหละ ฟอร์ม standard วิ่งไม่ได้เร็วมากแต่ defense ดี ส่งดี เกมบุกนี่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับ Destroyer ตัวนี้ผมให้เฉยๆอ่ะ จริงๆ skill แต่ skill skill ส่ง skill ยิงก็ควรจะมีมาให้หน่อยนะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย skill เกมรับก็ให้มาน้อยนะสำหรับ Destroyer นะผมให้เฉยๆแหละเฉยๆ ไม่ตัวสุดท้ายของเฉยๆ โอเค ตัวต่อไปมันชื่ออะไรอ่ะบูดิแมเบอร์ดิเมียน่าจะใช่นะ Fox in the Box โอ้โห แล้วเป็นฟอร์ม standard ด้วย วิ่งช้า dribbling ไม่ดี แต่ยิงคมส่วนสูง ร้อยเก้าสิบ ส่วน skill ก็โอเคอยู่แต่แต่ว่าเป็น Fox แล้วฟอร์ม standard แล้ววิ่งก็ช้า เอาจริงๆผมว่าไปเล่นฮาแลนด์ล่าง standard ดีกว่านะ ตัวนี้ไม่ต้องดูอะไรเยอะแยะเลยอะตัวเนี้ยผมให้เฉยๆนะ มาเฉยๆเลย ตัวสุดท้ายของเฉยๆเลยมันอ่อนลงไปเรื่อยๆเลยอะโอเคต่อไปก็เป็นเปเปลู Orchestrator ฟอร์ม Unwavering speed ก็โอเคนะ แค่นี้สำหรับ Orchestrator ถือว่าดีแล้วสำหรับผมอะ stamina ดี defense ก็อุ้ยถึง แปดสิบสอง ค่ายนะ ก็เล่นเกมรับก็ได้อยู่ ส่งดี dribbling โอเค ball control ดี ลูกโค้งดี finishing ก็ไม่ได้แย่ ส่วน skill มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด skill skill ส่งนี่ มีหมดแต่ไม่มีเล่นท่า มี interception มาให้มี fighting spirit สำหรับเปเปลูเนี่ย นี่มันโมดิกชัดๆเลยนะ ผมให้ใช้งานได้นะ ฟอร์ม Unwavering ด้วยเนี่ย มาผมให้ตัวที่สองของใช้งานได้เลยเปเปลูอะ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นคู่หูฮาแลนด์อเล็กซานเดอร์โซลอส Fox in the box เหรอผมมีร่าง goal poacher และถนัดสองเท้าดิ ฟอร์ม standard ด้วย speed ก็ไวนะเนี่ย มันคือฮาแลนด์เลยอะแต่แค่ค่าพลังมัน drop มากกว่าฮาแลนด์แล้วก็ skill มันก็คือคือกันเลยด้วย แล้วก็เป็นฟอร์ม standard ไงก็ก็ก็คำพูดผมเหมือนเดิมเลยนะ ไปเล่นฮาแลนด์ร่าง standard ดีกว่านะ เพราะฉะนั้นตัวนี้โซลอสอะเอาจริงมันก็ใช้งานได้แหละโซลอสอะก็คือมันมันก็ไปลองเล่นกันเองนะ แต่สำหรับผมมันใช้งานได้จริงแต่ว่าผมก็ให้เฉยๆนะ Offensive Awareness มันก็แค่ แปดสิบสี่อ่ะ ผมให้เฉยๆแต่เนี่ยผมให้เนี่ยเนี่ยดีกว่าไอ้เบอร์ดิเมียนี้หน่อย ตัวต่อไปก็แอนโตนิโอซิเวล่าโอ้โหจำน้อยเหรอว่า ฟอร์ม standard ด้วย แต่ค่าพลังโกดีมีแค่ low punt อย่างเดียวออกบอล เป็นฟอร์ม standard ค่าพลังโกก็โอเค แต่ก็ไม่ได้โอเวอร์อะไรขนาดนั้น แล้วก็จำแค่นี้เอาจริง ผมให้เฉยๆนะอันโตนิโอซิเวล่า จำมันน้อยแล้วค่าพลังมันก็ไม่ได้สุดทุกค่า แล้วค่าจำที่มันน้อยมากๆเลยอ่ะ ผมให้เฉยๆนะ มาเฉยๆเลย แต่ดีกว่าไอ้สองหน่อนี้หน่อย โอเค ต่อไปก็กอนซาโลบียาบีล่าวิลล่าฟอร์ม standard Orchestrator แต่อุ้ย acceleration ดีนะ ไปกับบอลดีนะเนี่ย defense โอเค speed ก็ไม่ได้ช้าไม่ได้ไวแต่เป็นออเคไง stamina อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ส่งดี ยิงไม่ดีขนาดนั้นแต่ dribbling ก็โอเค มี double touch interception fighting spirit มี through passing มี aerial ด้วย สูงร้อยแปดสิบเอ็ด เฮ้ยค่าพลังตัวนี้เอาจริงผมชอบมากเลยเนี่ย ค่าพลังตัวเนี้ย ส่งดี dribbling โอเค speed ก็พอได้ ไม่ต้องยิงคม defense ก็พอมีมี skill เกมรับ interception แล้วก็มี double touch ด้วย แล้วมี through passing มี aerial ด้วยนะเอาจริงตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ มา ผมให้เป็นแหละ แต่ยิงลองลงมาจากเปเปลูแหละ เปเปลูมันเก่งกว่า ตัวต่อไปก็ทาเกฟุสะคุโบคุโบอีกแล้ว นักเตะญี่ปุ่น พี่โคเอามาตลอด ฟอร์ม Unwavering อืม prolific speed ก็โอเค แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้น acceleration ดี แต่มีหน้าน้อยไปหน่อย balance ดี dribbling ดี ส่งก็ดี ยิงก็ดี วิ่งก็ไว skill เล่นท่าก็มี skill ส่ง pinpoint ก็มีเล่นได้ฝั่งขวาแล้วก็เล่น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วย จริงๆ ถ้ามาเป็นครีเอทีฟนี่อาจจะสุดโหดก็ได้นะทีนี้มันมาเป็น prolific อ่ะ ผมก็จะให้เป็นใช้งานได้อ่ะ เพราะว่าตำแหน่งอื่นมัน off style อ่ะ มันเล่นได้แค่ปีกสูงอ่ะ สไตล์เนี้ย มาผมให้ใช้งานได้แต่ว่าผมให้ดีที่สุดของใช้งานได้นะ ตัวต่อไปก็ซามูเอลลิโนเป็น cross specialist ถนัดเท้าเดียวอีกเท้าหนึ่งสี่แล้วก็ฟอร์ม unwavering วิ่งดี dribbling ดี defense ไม่ได้เลย ผมมีร่างที่เป็นแบ็คค่า defense มันมากกว่านี้ stamina ดี เปิดดี finishing ก็ยังคมนะถ้าเล่นปีกขวาได้ด้วยนะ สุดโหดเลยเนี่ย แต่ว่านี่เล่นได้ฝั่งเดียวแต่เล่น ซี เอ็ม กับกองหน้าได้มี mark เซเธอไม่มี double touch มี skill เปิด อะไรพวกนี้ไม่มี skill ยิง โห ค่าพลังมันแจ๋วจัดอะวิ่ง dribbling แล้วก็ส่ง แล้วก็มี skill เปิด แล้วก็เล่นได้อืมแล้วมันก็พลิกแพลงได้เล่นยิงเล่นกองหน้าอย่างได้นะ finishing แปดสิบเอ็ด มันก็อาจจะน้อยไปแต่ว่ามันก็ทูดูไถ่ๆได้ซามูเอลลิโนผมให้เป็นใช้งานได้นะ มา ผมให้ตัวที่สามนะลองลงมาจากกุนโดกันอะโอเค ตัวต่อไปก็เป็นซาวิโอ นี่รู้สึกว่าจะย้ายไปนี่แล้วใช่ไหมแมนซิตี้ฟอร์ unwavering prolific speed ดี dribbling ดี ส่งก็ได้ยิงคมมากเลยนะ แปดสิบห้า มี double touch skill มันน่าจะมากกว่านี้หรือเปล่า อาจจะมีอะไรที่แอปมันไม่แสดงหรือมีแค่นี้ไม่รู้ แต่วิ่งไว dribbling ดี ส่งดี แล้ว finishing ตั้ง แปดสิบห้า นะ แล้วก็เป็นฟอร์ม unwavering แล้วก็มี double touch มี skill ยิง ว่ามันไม่มี skill ส่งเลยเหรอ แต่ว่าตัวนี้ค่าพลังคือใช้งานได้นะ ถามว่าสุดโหดไหมไม่ ไอ Player of the Season ของลีกเม็กซิโกอ่ะยังมีปีกที่เก่งกว่าตัวนี้เลยนะ ชื่ออะไรอาวาราโดอะไรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมให้ใช้งานได้นะ เนี่ยผมให้ลองลงมาจากคูโบเลยคูโบมันเล่นตำแหน่งได้มากกว่าไง โอเค ต่อไปก็ชื่ออะไรมาร์คพาวบิลพูบิลอะไรสักอย่างก็อย่าว่าผมนะ ผมก็ไม่ได้รู้จักทุกตัวอัลเมเรีย ฟอร์ม standard แบ็กบุก speed ดี defense ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่ก็พอมีส่ง แปดสิบสาม หมอส่วน skill โอ้โห มี skill แค่นี้จริงเหรอ ค่าพลังน้อยมากเลยอะแล้วก็ skill น้อยตัวเนี้ย ฟอร์ม standard ด้วย สะสมนะตัวเนี้ย ไปสะสมเลย ต่อไปก็เป็นอเล็กซัวเรส destroyer ฟอร์ม standard วิ่งก็ไวอยู่นะ physical contact น้อย defense ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ไม่ถึงนี่เลยนะ เก้าสิบสอง อัน แต่ก็เกือบถึงอันนึง skill เกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หายไป สอง skill อีกแล้ว ก็มี หก skill แล้วก็มันก็ยังน้อยมันก็วิ่งไวอยู่ แต่ physical contact น้อยไปหน่อย destroyer เล่นแบ็คขวาได้ ตัวนี้ผมให้เฉยๆนะอย่างน้อย skill เกมรับมันก็ยังเยอะกว่าไอตัวเมื่อกี้ แต่อาจจะดีกว่านะเนี่ยประมาณเนี้ยดีกว่าไอพวกนี้ลองลงมาจากไอเลอิโลเนี่ย ต่อไปก็ชื่ออะไรอะเบดหรือบาเด้ไม่รู้ฟอร์ม standard build up speed ช้า แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ไวเลย physical contact ดี ค่า defense ไม่ถึง เก้าสิบสอง อัน อืม skill เกมรับมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหายไปสอง skill มันไม่ให้ skill เกมรับมาครบเลยอะฟอร์ม standard ค่าพลังก็มันเก้าสิบแปดได้ไงว่าผมว่าไปดันตรง physical contact แน่เลย วิ่งช้า ฟอร์ม standard ทีมเกมรับไม่ครบ พลังเกมรับไม่ถึงเก้าสิบหมด ตรงนี้ผมก็ให้เฉยๆนะ มา เนี่ย ไปอยู่กับพวกไอ้นี้เลยเนี่ย ไปอยู่กับไอ้พวกนี้เลย โอเค ตัวสุดท้ายก็อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ Destroyer ฟอร์ม Unwavering วิ่งไวจัดร่างนี้ แปดสิบแปด ค่า defense ดีหมดนะ Engagement แปดสิบแปด อ่ะ มันไม่ถึง เก้าสิบมันน้อย แล้วก็ Destroyer อ่ะ จริงๆ มันจะยืนสูงนะ มันจะยืนสูงแปลกๆอ่ะ บางทีอ่ะ บางจังหวะมันจะแบบว่ายืนสูงแปลกๆมากเลยนะ ทีเด็ดลูกเขี่ยเนี่ย ถ้าเราไม่คุมมาปิดนะ ลูดิเกอร์มันจะยืนสูงแล้วหลุดแน่ๆ ตัว skill เกมรับมีครบ ใช่ ลูดิเกอร์มีครบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดสำหรับลูดิเกอร์อ่ะ มันวิ่งไวไง แล้ว physical contact ดี ค่า defense มันเยอะก็จริง แต่ต้องคุมดีๆจริงนะ ผมให้สุดโหดนะ จริงค่าพลังนี่ก็คือแบบว่าเป็นตัวหลักได้เลยอ่ะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะ เพราะมันวิ่งไวจริงร่างเนี้ย เอาจริงมันอ่อนกว่าไอดันโซผมอีกนะ ของลีกเอิงอ่ะ โอเค ทุกคนก็จบแล้วนะสำหรับการจัดอันดับนักเตะ Player of the Season League La Liga เนี่ย Spanish League เนี่ยก็ มีตัวสุดโหดแค่ตัวเดียวนะลูดิเกอร์ตัวอื่นก็เฉยๆเยอะอะเพราะว่าก็ตามที่ผมพูดไปเลยว่าค่าพลังมันค่อนข้างที่จะ น้อยมากไงแล้วก็แปลกๆอ่ะก็เหมือนเดิมนะทุกคนขอย้ำเลยว่าไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดหรอกก็ไปลองเล่นดูก่อนนะ บางคนทุกเนี่ยผมให้เฉยๆเนี่ย บางคนอาจจะเล่นเข้ามือเก่งมากเลยก็ได้นะ ก็โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ไว้แค่นี้เราเจอกันคลิปต่อไปครับ